สาวนพไปสงมิวันดาไปีสบายดีน่วันดาเบลล่านาไปเียเนาะเบลล่าเดินนเชิมแม่มอนเาสีใส่ไปยเมเอาใครคิดไปนแม่สงจะไปนียบพอพอิเตมสานนี้เนาะพอิไปสงนนี้กำลังไปแมนลดีเนาะหงก็กินุกเอเบลล่า ก็กินเดียน no. mm ี hmm. ่โอ้โอเคเบคเคมเบคกไฟผุนนะผนอ้นะอะไปสืนีตาเล่แล้วก็ไป้อเปร่องหีสรงแล้วก็ไปซื้อเครื่องหีสร้าง้อ่ะนี่ขอไปซื้อกันแต่ว่าถืกแนาะถือเนาแล้วก็สร้างก็ออกไปซื้อเองที่อาหาข้ไก่พอเดกแปงนั้นแปงนีนะ ไปกินแถวมั้นไ,ไม่แถวนะตอนนี้กกำลังไปนัไป <c oughs> มืดเขาขัวเลย nhanh đi à không hôm đi đi đến đâu của đoàn hạ gặp bài đây bye bye đi สง่งแล้วที่เหนียบ่อยแล้วไม่ใช่ตอนนี่พาเคลมบีไปกินเขา่าไปกินเข่าโอ้ยมันจะตืน่น <c ười> โอ้ย <c ười> หนาเพิ่นบม่หายวะบอวันน,น้าบ่ได้หายบ่ได้มาไล่มือหนะวันน้า มาเ,าเหี้ยก็ยังบไ <t ops> หวเซอเห็นขู่พอติดซาขู่นะขค้งทางโค้งเหี้ยนกันตอนนี้ก็มากินเผาตอนนี้ก็มากินฉีเนะขาวเนาะตื่นเตียงเก่าทานข้าวประจำ เวลามากินห่านนี่ก็เียว่าราเดือนตาคาแย่เฮือนเนี่ยเราก็่เตงปัิทินีเลยะเพาไม้ดาวไบปัิทิจเลยปฏิทินไดปฏิทิน วันที่เดือน2วันที่เดือนเดือน6วันฝาหัตถ้าวันาหัสันมีเถียวยืนวันไหนก่อิมาได้อยู่นเทนวันที่3เดือน6คอนสิร์ที่สี่จังไไ มาถืเื uras, ni, uh ่อตรงกินอถเ่อเนาะเพราะว่ากินแบบเก่าจังแบบไหนมีมันจะมาเป็นสนทีาน่าจะกินสักัั ศร้อตอนนี้มาเงินแล้วตือนน้กินกระดโอไกินนมดเนาะสิอาบน้ำได้บัดนี้โอตุกก็บ่ได้อาบสิอาบน้ให้ได้บัดนี้โอ้ย้ยเปิดน้เปิดน้

อันน้องปอยดิ่หดอันหน้าาขบเอาเนื้อแนี้น้ปล่ตไอม่ม่ต่ว่าอ้าายนะ มัม่วนโมวนอยวานฮ่าฮ่ฮ่โอ้อสี มามหานกาวให้เองเนาะสบายเดี๋ยวนีก็ไปนอกโตอีได้ห้านี้เบียดเป็นละมือข้าเดียวกับคำสีขาวนะบุ้ทํามบุ้ทฮ งวนเลยว่ะมอวนเนาะก็เล็นซุกซื่อเลยว่ะไปอาเฟ่มาให้ฉันตัวเองดิบเปื่อเนาะเพิ่มมากดีบเปลือกเ่าให้ก็ะยาน้ค่ะหลังน้าเนี่ยหลังน้าได้บ่มา บันีิตาบัณตาลูกอาบจัหว่างอามัเจเขาดามะเจนนเขาวะเอาหนาให้มาเลยกระดูกอาบโตมันยอยากพ่อเยฮะมนจะบิกไงเนาะอาบห้เขาไ,ไม่เคยอ,อาบหาจ้าสุยิจเควรอาบห้ แล้ววันนี้เดี๋ยวเตรียมหอยด้วยนะคะแช่เซนแค่มันีอะไรแค่มันสีแดงสีแดงสีแดงจุดออปปเตอันนั้นเหียวมันหมดเลยเอาตัวไม้เอาตัวไม่ทีว่ารับกำลังสีถิมนะดเสีไายบ่อหายเปล่ามันบ่อหายเปล่านะมันมาักแบบเพลินตื่นคะ Khem bị Ủa Không cần đi đây Khem bị Anh chú Mai Săn khốn Săn Bay cả đứa Bay cả ไปโหลดเลยอะไปแม่ค่ะอาบน้าาเกี่ยวเอาไปนอกจยากอะตอนนี้กะกำลังสิบหับหลูกๆเนาะมาเหือนแป๊บเดียวเห็ดนั่นเ็ดนั่ยวหิตข้าวเดี่ยวกับยูนั่นเจ้าหันซ่าซะขี้นันที่นี่ข้าวเดี่ยวกับหอดมูไปหับเลยตอนนี้กะซ่ามุ้งเคืองเนาะมึงอเมงก็มึง Thôi nhìn Ở đây là, Đây là Thì bộ. Bộ bỏ đẹp vào nằm Đẹp Bỏ làm bãi Nhìn Đẹp bó Đẹp khá nát Ủa ông Đẹp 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 bay Nè วาสิบอเอาไปสิถ่ายก็ไปตายเอาใจม้าขนาด,ดนหอกกลัวหลอีนะโอ้ปนันวาสิบอไปไดไดเดะเด็เดๆ,ๆไว้เนี่ย ดี๋ยววันไหนฟินเดีนางตังสีเขียวฮะเพิ่นทันติดคู่คู่ก็ติดเพิ่นอีกทำมือได้เพิ่นบ่ามาเงี้ยคู่ก็แซดฮาคู่ว่าคิดโอดเพิ่นสิบุลไปหาเพิ่นถาอย่นี้เพิ่นไปเอากระเป๋ากับกระตูนเนาเพิ่น

ู S S ติตอนนี้ก็มาเสริมสวยเสริมโลเนาะอยู่คีนิันี้เสริมความงามสาวบางวาถ้าสิมาเห็นยังมาติดตามบึงนอบ๊ายบาย